นะเออ
ไม่ยอมเลิกลากันเนี่ย
ก็ ผมก็ต้องต่อสู้อะถ้าพี่พี่เป็นพี่ต้องเห็นใจผมถูกไหมครับนะเออไม่งั้นแล้วผมไม่สู้แล้วใครจะจะจะมาช่วยผมอ่ะถูกไหมครับวันนี้ แล้วแล้วเออผมเป็นนักสู้เนี่ยเมื่อเมื่อผมผมต่อสู้ได้อย่างนี้เออผมกลับไปเนี่ยผมก็ยังไปดูแลตำรวจไอ้เจ็ดสิบแปดสิบคนผมจะไปทำเลยว่าไอ้เจ็ดสิบคนเนี่ยออกถูกต้องหรือไม่ถ้าออกไม่ถูกต้องผมต้องเอาเขากลับแล้วทำให้ถูกต้องถูกไหมครับอ่าแต่ว่าไม่ใช่ไปช่วยเขานะคือหลักการมันต้องยืนอยู่ความยุติธรรมนะความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยหวงแหนทั้งหมดนะครับนะก็คืออย่างนี้องค์กรนี้เป็นองค์กรใหญ่จะปองดองไม่ปองดองอยู่ที่นายกรัฐมนตรี นะนายกรัฐมนตรีจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่จะต้องไม่ลอยตัว นะครับนะถ้านายกรัฐมนตรีไม่ตัดสินใจมันก็อยู่ไปอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้นำนะ
แสดงว่าวันอังคารที่ผ่านมานายกลอยตัวใช่ไหม
ถ้า ก็ไม่รู้แต่ผมบอกว่านายกรัฐมนตรีจะต้องทำหน้าที่ ถ้านายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ท่านไม่ลอยตัวนะครับนะท่านตัดสินใจปัญหามันก็ไม่เกิด นะครับนะวันนี้วันนี้มันอยู่ที่ผู้นำนะทุกองค์กรเหมือนท่านนักข่าวก็อยู่ที่เจ้าของสำนักท่านนั่นแหละถูกไหมวันนี้กระทรวงตำรวจเราเนี่ยเราไม่ได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนายกรัฐมนตรีก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวง นะมีปัญหาต้องลงมาแก้แต่ต้องไม่ลอยตัวนะครับนะอ่าโอเคนะครับครับครับดีครับองค์คณะกฤษฎีกาท่านไปดูว่ามีใครบ้างมีอดีตประธานศาลฎีกานะอดีตเลขากฤษฎีกาเอ่อนะปลัดกระทรวงยุติธรรมนะผมผมขอไม่ก้าวล่วงตรงนั้นแต่เพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยกฤษฎีกาสิบอะไรต่อศูนย์ถือว่าเป็นที่สิ้นสุด นะครับเพราะฉะนั้นคำวินิจฉัยกฤษฎีกาศาลยังรับฟังอ่ะนะครับ
สุดท้ายสุดท้ายจะกลับมากรมตำรวจเมื่อไหร่
ไม่รู้ตอบไม่ได้
แล้วอยากกลับไหม
อ่าก็คืออย่างนี้กลับหรือไม่กลับเนี่ยก็ต้องว่าไปตามกฎหมายนะแต่ว่าวันนี้ผมกำลังชี้เห็นว่าเออ คือวันนี้เราต้องยึดหลักกฎหมายถ้าผมยังให้ความยุติธรรมตัวเองไม่ได้ผมจะไม่ให้ความยุติธรรมตำรวจได้ยังไงไปให้ความยุติธรรมประชาชนได้ยังไงนะครับวันนี้หลักกฎหมายก็คือหลักกฎหมายอ่ะมันต้องเดินตามหลักกฎหมายไม่งั้นจะมีพรบตำรวจแห่งชาติฉบับใหม่ไว้ทำไมถูกไหมครับนะ
หลังมติกรรมกฤษฎีกาค่ะ ค่อนข้างชี้ได้ชัดเลยไหมว่าคนที่มีคนที่ลงนามเซ็นเนี่ยทำผิด
คือใครเอางี้ว่าใครเซ็นคนนั้นต้องรับผิดชอบ
บิ๊กโจ๊กจะทำยังไงต่อหน้าจากยื่นปปช
ก็นี่ไปยื่นปปชก็เป็นการกล่าวหาแล้ว นะ
อย่างเดียว
ก็ดำเนินคดีอยู่แล้วยื่นปปชมันทำได้สองทาง ไม่ฟ้องศาลก็ต้องยื่นปปช
โจครับหลายคนมองว่าเป็นคิวของตำรวจนะครับที่ท้ายที่สุดแล้วละครเรื่องนี้จะจบด้วย happy ending โจ๊กมองว่าไงอะครับ
ผมไม่ทราบเหมือนกันแต่ว่า ก็นิสัยผมเนี่ยผมก็ต่อสู้ตามกระบวนการและผมก็เป็นคนอย่างนี้อยู่แล้วสมัยก่อนผมก็เคยฟ้องอดีตนายกอีกท่านอยู่แล้วนะครับคือคือผม คือต้องเรียนตรงๆว่า ผมยึดหลักความยุติธรรมนะครับนะเมื่อเมื่อผมถูกอันนี้มันก็มองเห็นอยู่แล้วว่ามันเป็นการกลั่นแกล้งรังแกบัดแข้งบัดขานะครับนะวันนี้ต้องเรียนว่าสังคมก็เห็นชัดอยู่แล้วว่าทำไมคุณไม่เพิกถอนสักทีล่ะแล้วผมก็เป็นรองผบตรลอยไปลอยมาอย่างนี้ถามว่า ประชุมกตรผมก็เข้าได้นะอ่าแต่ผมผมประชุมกตรบ้านไปดูผมก็เข้าได้แต่ผมให้เกียรติแค่นั้นเอง นะครับวันนี้ผมยังมีสถานะเป็นรองผบตรอยู่นะเออผมก็ประชุมกตรผมก็เข้าได้
ยี่หกนี่จะเข้ากตลเนี่ย
ไม่ครับผมผมไม่เข้าหรอกผมก็ให้เกียรติไปนะครับแต่ว่ากระบวนการทางกฎหมายผมก็ต่อสู้ไปนะครับนะอ่านะครับ
สิบศูนย์สิบต่อศูนย์นี่ส่งสัญญาณทำให้เรารู้สึกอิ่มใจขึ้นไหม
ไม่ไม่ผมไม่ได้อิ่มใจอะไรผมก็มองว่าอันนี้มันก็เป็นหลักกฎหมายนะครับคืออย่างนี้ มันมีสองมาตราที่ผมบอกอะนะครับนะถ้าถ้าเขาแม่นกฎหมายเขาต้องเซ็นให้ผมออกเลยไม่ต้องตั้งกรรมการผมแต่เมื่อเขาตั้งกรรมการเขาต้องเดินตามความเห็นกรรมการ นะครับหลักมีแค่นี้ นะครับหลักไม่มีอื่น
สำนักงานตำรวจแห่งชาติมันจะเละไปกว่านี้ไหมในเมื่อ
เอาแล้วพี่ว่าว่ามันเละปะล่ะ <laughs> นะ
ถึงไม่ยอมเลิกลากันเนี่ย
เออ ก็ ผมก็ต้องต่อสู้อะถ้าพี่พี่เป็นพี่ต้องเห็นใจผมถูกไหมครับนะเออไม่งั้นแล้วผมไม่สู้แล้วใครจะจะจะมาช่วยผมอ่ะถูกไหมครับวันนี้ แล้วแล้วเออผมเป็นนักสู้เนี่ยเมื่อเมื่อผมผมต่อสู้ได้อย่างนี้เออผมกลับไปเนี่ยผมก็ยังไปดูแลตำรวจไอ้เจ็ดสิบแปดสิบคนผมจะไปทำเลยว่าไอ้เจ็ดสิบคนเนี่ยออกถูกต้องหรือไม่ถ้าออกไม่ถูกต้องผมต้องเอาเขากลับแล้วทำให้ถูกต้องถูกไหมครับอ่าแต่ว่าไม่ใช่ไปช่วยเขานะคือหลักการมันต้องยืนอยู่ความยุติธรรมนะความยุติธรรมเป็นสิ่งที่ ทุกคนเนี่ยหวงแหนทั้งหมดนะครับนะก็คืออย่างนี้องค์กรนี้เป็นองค์กรใหญ่จะปองดองไม่ปองดองอยู่ที่นายกรัฐมนตรี นะนายกรัฐมนตรีจะต้อง ปฏิบัติหน้าที่จะต้องไม่ลอยตัว นะครับนะถ้านายกรัฐมนตรีไม่ตัดสินใจมันก็อยู่ไปอย่างเงี้ย นะครับวันนี้ทุกอย่างมันอยู่ที่ผู้นำนะ
แสดงว่าวันอังคารที่ผ่านมานายกลอยตัวใช่ไหม
ถ้า ก็ไม่รู้แต่ผมบอกว่านายกรัฐมนตรีจะต้องทำหน้าที่ ถ้านายกรัฐมนตรีทำหน้าที่ท่านไม่ลอยตัวนะครับนะท่านตัดสินใจปัญหามันก็ไม่เกิด นะครับนะวันนี้วันนี้มันอยู่ที่ผู้นำนะทุกองค์กรเหมือนท่านนักข่าวก็อยู่ที่เจ้าของสำนักท่านนั่นแหละถูกไหมวันนี้กระทรวงตำรวจเราเนี่ยเราไม่ได้มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนายกรัฐมนตรีก็เหมือนเป็นรัฐมนตรีว่าการกระทรวงนะมีปัญหาต้องลงมาแก้แต่ต้องไม่ลอยตัวนะครับนะอ่าโอเคนะครับครับครับดีครับ